อันจูนิ้วนี่
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ
คือไปแล้วสิบสาม
ไอ้กุ้มขอ
ไอ้เครื่องมึงไอ้คือมึงเลย
นี่ครับ
อันนี้ไล่เพราะจะเขาเลย
ลวกผักกันจอง
เขาเขาเขาประกาศ ของของไหนของพี่ ของพี่ว่าได้เขียนหมดเลยของพี่ไอ้ของมึงไม่ใช่พี่เนี่ย พ่อมึงดิ พ่อมึงแต่คุณก็อีกแต่เลย คุณก็ที่ไม่ถึงนึกอ่ะ หาไปที่ตอนต้องผ่านหลาย นั่นเองแล้ว แต่ว่าตอนน้ำไหลละ
มาเลยครับพี่น้อง ไอ้กุ้มน้ำพริกกะปิกับปลาทูโชว์เขานะ เอาลงมาโชว์เขานะ มันนี่ตำน้ำพริกกะปิ แซ่บๆครับผม
นี่ปลากระจ่อง
ครับลวกกับน้ำพริกกะปิตามน้ำพริกกะปิพอดีไม่มีไม่ค่อยมีผักก็เอานี่เลย
ลวกกินน้ำพริกกะปิ นี่ทอด
เนื้อทอด อืม
บัดนี้
ม้ามบ่
แม่น บัดนี้ย่าง เนี่ยนี่บ่มีทานเหมือนเนี่ย
เอาเก็บไว้กินเรื่อยๆ
ที่ไอ้เราฝากมาเนี่ยโอ้ย
เอาเอาออกเอาออกมานานแหละมันจะเขียว ออกมานานแหละมันจะเขียว
ยันบ่ได้กินเลย
ลงอีสานบ้านเรามือแรกเลย
แม่นบ่
ผักแหลมอ่ะจัดเลย
วันหยุดเนาะ
แม่นครับน่ะใหญ่ๆเนี่ย
ไอ้หมัก ที่บ่ได้เก็บอันนี้แล้วเก็บเนี่ยปะ บ่มีทาน
หมูอะนะ
หนังปลาแซลมอนครับที่เป็นเลาะฟังเลยเนี่ย แซ่บครับแซ่บ เนี่ย อืม ขอท่าขอท่า คลุกรสดีโอ้ยจังบักสังเลย ครับ อืม เมนูสองพี่น้อง ส่งงานครับ รอเมนูสามครับ
ใส่น้ำยาเพื่อดิ
นี่เป็นเอียง
น้ำยาเพื่อเลยน้ำ
การนกคุมกำลังตั้งเครื่องอยู่
ใส่ท่วมด้วยมันเนาะ ตัวท่านน้ำยาไป ตอนนี้ความมัน
อืม โจ้
ครับ
ไอ้วะ โอ้ขันวันนั้นเนาะเอาปลาทูมาเลี้ยงนี่นะที่ที่ตาใครวะ
เลี้ยงได้นะ
เออ
มันเป็นน้ำนะเอาลองเลี้ยงจัด จัดจานไป
อ่ะ อันนี้ได้เอาไปเฮ็ดประโยชน์อันใหม่อีก อ่ะทาป่ะ นี่ อ่ะ
ปลาทูสดมันทอดได้อย่างนี้นะครับมันไม่แน่นปลาทู
อันนี้อุบไปก่อนครับ ที่เป็นอย่างแต่เบื้องหน้าตาเนี่ยไหนแซ่บครับ หน้าตาหน้าแซ่บแน่นอนเลย ออกหลายชิวเผ็ดแซ่บฮ้อน หรืออาจจะเฮ็ดหน้ายากอีกก็บ่จัก <laughs> หน้ามันยากต้องรอรุ่นครับถ้าที่เป็นเมนูไหนเพราะว่าผมยังไม่รู้เลย
เรื่องยาไหล
ฮะไผ่บ่มีน้ำยาไปเอาน้ำมาไว้ โอ้โห
เอาไอ้บทกันน้ำยาสโมกอ่ะ
โอ้โห
นั่นเลย
เอาต้องล้อเอา แห้งบ่ติดปะเนี่ย
มันบุเหลียงไหมลูกพี่
อืม โอ้สำนักกระสุกพอแห้งแล้วมั้ง ไปหมากไปเปิดถังน้ำแข็งปะ
ที่ขายไว้บ่ให้
อืม งาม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 มุน อ่า ถ่ายมุมไหนนะจะงามนะ <laughs> เอาได้ทำนี่แหละพี่น้อง อ่ะ เอ้ย นมเส้น เอฟ ซี เอามาให้อีกบัดทีนี้
บอกบอสเอาน้ำยาเส้นแทมคาเนี่ย
แม่นบ่ ฮะ นมนมเส้นนี่ของ เอฟ ซี แม่นบ่
แม่นครับ
ว่าจางน้ำยาจางว่าว่าน้ำ
เอฟ ซีเอามาให้ น้ำยาปลาดุก
สาดทิ้งเนาะ
นครสวรรค์ น้ำยาปลาดุกแซ่บดี
ตอนนี้
ปลาดุกหน่อย
ทีมงานเขาขาดแคลนข้าวเหนียว
ปลาปลาดุกหน่อยตัวใหญ่มากเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้ได้เอาข้าวเจ้าใส่กระติบมาแล้ว ทั้งครัวแม่นุ่ยก็ข้าวเหนียวบ่มี
ข้าวเหนียวเบิดครับ เนี่ยครับ
อ่า ได้เขาไม่ได้หุงข้าวเจ้าแล้วหมอข้าวตะล่านี่ล้าขึ้นแล้วครับ ครับ
เอาเก็บเข้าคูไปก่อน
เนี่ยตอนนี้เนี่ยข้าวเจ้า
หุงไปแล้วเจ้าน้ำมือนะวันนี้ก็หุง พี่พ่อเอาไว้บนหลังให้ผมนะ
ฮะ ผู้ใดอิ่มผู้ใดหยังแล้วก็
หลังผมไหม
ไอ้บอสได้ไล่ได้หยังแล้ว อิ่มแล้วก็ไปนอนหนีไปใจก็ไป
เอาบอกบอสเจ้าชอบเนี่ย
เหลือเหลือเหลือเฮ็ดงานเหลือไปเฮ็ด
เออไปใจอี
บ่ทันฟ้าวดอก
อีไปใจก็ไป
ไฟผู้ใดน่ะกระพริบบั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 บอยู่น่ะ
ของพี่โจ้
ของใคร
ของพี่โจ้
บ้าเหรอ
เอ้า
วันนี้เบนใครเดี๋ยวเบนใครวันนี้เบนบอสบอสบักบอสตัว
เล่นผมนี่แหล้ว
เออไป
ไปไหม
บอเขาปรับ
ไอ้มีเวร
บ่เขาบีมบีมซื่อๆบีมซื่อๆ
เขาปรับไฟสโตปเขาปรับเป็นสโตปเฉย
ไอ้มีเวรมีกรรม
บ่หมายถึงเขาเว้นเบิ่งไฟครับ
อ๋อ
คนละเว้น
มึงยังมีเวรยังดีนะ ฮะ
ครับ
มึงอ่ะยังดียังมีเวรมีกรรมมีอย่าง
บอสของผมคือตะพริบตลอดว่ะบอส
แต่เนี่ย นี่ นี่คนบ่มีภัย มึงไหม น่าเจ็บกว่ามึงอีก
เว้าแต่ละตนเนาะ
เออ เจ็บกว่ามึงอีก ครับครับเปิดได้เลยครับโจ้ เจ็บปัก
น้ำลงฟังกว่าจะขังรถจะก่อนรถน่ะ ถึงผมจะบ่มีไผ
ฮ่า เออ
แต่ผมมีเงินครับ แต่ว่าใส่บ่ได้
เฮ้
บ่บ่บ่มีทาง
แต่เจ็บใจอีกอย่างหนึ่งก็คือมีมอไซค์แต่ขี่บ่ได้
เพราะว่าเขาบ่มีโอกาสได้กลับบ้าน
อยากได้พีเคอยู่นะพี่
เออ คิดฮอด คิดฮอดอย่างคิดฮอด เอ็กแม็ก เดีย ที่อยู่บ้านเดีย
เวฟครับเวฟ
เว็บ <laughs> โอ้ประเมินไปสูงพอเดี๋ยวนี้ ฮ่า
น้ำแข็งเลยไม่ทานหรอกเอาเลยเอาหนาวใส่ว่าถุง
อ่าเมนูเขา อีกเมนูนี่จะได้อะไรเอา ไปก่อนไปก่อน
แม่แต่นั้นที่เข้าไปบนน่ะ ว้ายกินอ่ะ
โอ้แต่กินเบิดนั่นบ่แม่นคนแล้วนะโจว่ะ
เอายกไว้ไหนก่อนนะ
ไปหันละไปหันละ
เอา
บอกมันไอ้ปุ่มจะเห็นเขาเลยมันจะเด่นใส่
ไอ้ไอ้หมักเอาหมูเอาเนื้อนี่ไปแช่พูดไว้ก่อน
ครับอย่าไปแซ่คือเด้อ
พอแช่ปั๊บเดี๋ยวเขาจังเอาอันนั้นขึ้นใส่กระติกไว้ แล้วเขาจังย่างไปเบิ่งไอ้นั่น ผมได้ข่าวมาอยู่ ได้ข่าวว่า ไอ้ เพิ่นเปิดอีหยังบ่อยู่หม่องทั้งพูดน่ะ
เจ้าใส่เกียร์
คืออย่าง
ยัง
ร้านอีหยังบ่
ใส่เกียร์จังไหนก็จกออกมาจากถุงกระทอดรถ
ร้านขายพลาสติก ไปหาเบิ่งไอ้แนวมาใส่อันน้ำตาลน้ำหยัง
เดี๋ยวเกียร์สาวอยู่ทีเดียวเนี่ย
โอ้กระปุกอะ
ครับ
กูเข็มมันเข็มแบบกูเข็มเลย ฮะ นะ ปลาทูมันเค็ม มันเค็ม ไม่เป็นไรแซ่บอยู่ เออก็แซ่บละ สลาอาบน้ำอย่าง
อันใดเค็มๆน่ะแซ่บเบิดละ
เอาไฟเจ้าคือดับ ต้นขั้วดับ ต้นขั้วนะพัดลมไม่มีใครจะดับ
อุ้ยอุ้ย
ต้นขั้วดับแล้ว
อุ้ยอุ้ย เห็นแล้วแวบๆอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งแวบๆครับแต่ไม่รู้ว่าเฮ็ดหยังแวบๆอ่าไปก่อนแวบๆผ่านไปแล้ว
จริงจังมากเลย
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหยังเฮ้ย
มื่อนี้ตำยามันเก้าด้วย
เฮ้ยมีเสียง ด้วย ปุ๊บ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 เฮ้ย
ละนะ โจโจ้สีเสื้อไทยนะ
อะไรนะ หมู
แต่บ่เป็นตาแซ่บนะมันต้องป๊อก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 นะอ่ะ ไอ้หมากแต่บ่เป็นตาแซ่บมันต้องป๊อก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  โอ้ ไอ้บ่ได้นั่นน่ะรุดเนี่ย ไอ้บ่ได้เลยเนี่ย
โอ้ลาบเลยลูกพี่บอกว่าล่ะ ฟังเสียงลูกเลยนะ
โอ้ย ไอ้หมากพอตัวเฮ้ย โอ้ยตาเอาแท้ไหม
หน้าตาก็เครียดละร้องไปแล้วเมียไหม
โอ้ เอา
เมียไหมเมียไหม ฟังเสียงเสียงแล้วล่ะ
เอา โมเมนโมเมนงานบักเดียววะเดี๋ยวนะ พักลาบเตี่ยมันหนาแม่นนะพักหนูยี่บทปานนี้เตี่ยละเอียดไหมนี่เนี่ย โอ้คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ